พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นามาเจอร้านครูธีร์ลูกชิ้นหมูยออบหม้อดินค่ะเขาเป็นลูกชิ้นหมูยอค่ะแล้วมาทำอบค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการการทำนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะเห็นว่ามันแปลกดีค่ะ อันนี้นะก็อยู่ในงานถนนคนเดิน เทศบาลนครรังสิตเหมือนเดิมนะคะ พี่ค่ะมันเป็นหมูอบหม้อดินค่ะพี่เขาใช้เตาถ่านในการอบอะค่ะ มันก็จะได้กลิ่นหอมของเตาถ่านนะคะ พี่มันคล้ายๆอย่างนี้ไหมพี่ไก่อบฟางไหม
ใช่ครับ
เนาะ
อะไรที่มาอบอบก็คือจะหอมนะครับ
เออเนี่ยมันอบฟางพี่ค่ะ เดี๋ยวนาใส่ช่วงชนมุนละได้โอกาสได้คุยกับคุณพี่ทั้งสองท่านเลย สวัสดีนะคะ พี่ค่ะนาขอถามหน่อยปกติแล้วพวกพี่ขายกันที่ไหนคะคงไม่ใช่ที่นี่แน่นอน
ใช่ครับหลังลุมพินีครับ
อ๋อ พี่ผู้ชายบอกว่าขายอยู่ตรงอ่าคอนโดหลัง
คอนโดครับ
คอมพานีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอ่าตรงคอนโดลุมพินีค่ะ
พี่ได้เลยค่ะ
นี่ครับได้แล้วครับ
นี่นะคะ พี่เขากำลังไอ้นี่เลยค่ะเดี๋ยวนะให้ดูซูมใกล้ค่ะพี่พี่ค่ะหนูถามว่าหมูนี่คือข้างในเป็นหมูยอ
ใช่ครับ
เป็นสูตรหมูยอใช่
ใช่ครับเป็นลูกชิ้นสูตรหมูยอครับ
อ๋อ อันนี้มันเป็นสูตรหมูยอนะคะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นอ่าหมูทั่วไปค่ะ เพราะเป็นสูตรใช้ เอาหมูยออ่ะง่ายๆอ่ะเอาหมูยอมาทำเป็นลูกชิ้น ถูกไหมคะพี่โอ้นี่ไง
ใช่ครับ
นี่ค่ะ พี่เขามีร้านอยู่ที่คอนโดลุมพินีนะคะ หลังตรงโรงพยาบาลเปาโลคลองหนึ่งอะค่ะ ใครที่อยู่แถวรังสิตลองแวะชมเลยนะคะ แต่นาบอกว่าน่าอยู่ตรงหน้าเตาแบบหอมมากเลยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่เขาว่าแอบกินไปกี่ไม้แล้วด้วย <laughs> นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ข้างล่างจะเป็นเตาอย่างนี้นะคะ แล้วอบ เนี่ยแปลกมากเลยอะ ปกติปกติขายทุกวันไหมพี่คะที่ร้านนะคะ
อ๋อจะขายช่วงเย็นค่ะ ตอนอ่ามันจะอยู่หน้าร้านมารุชาสาขารังสิตคลองหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ ค่ะก็คือในในร้านจะเป็นมารุชาข้างหน้าเราจะเปิดขายเป็นลูกชิ้นค่ะเราทำอยู่สองอย่าง
ทุกคนค่ะ ไปหาร้านมารุชาตรงคอนโดลุมพินีให้เจอ แล้วจะเจอพี่พี่สองคนนี้ เพราะว่าร้านพี่เขาอยู่หน้ามารุชา ถ้าลูกชิ้นไม่มีเราเข้าไปในมารุชาไปถามเลยว่าทำไมไม่ขาย เพราะเจ้าของเดียวกันค่ะ
ชาก่อน
ใช่ค่ะใช่
ไปพี่เขาสรุปว่าพี่เขาครบวงจรค่ะ มีน้ำชาขาย ซื้อชาก่อนแล้วค่อยมาชิมลูกชิ้น <laughs> นี่ค่ะซูมให้ดูชัดๆว่าลูกชิ้นหมูยอหน้าตาเป็นยังไง แต่น้ำจิ้มพี่เขานะดูแล้ว แซ่บค่ะเดี๋ยวนะพาแอบแอบขออนุญาตพี่เขาไปหลังร้านไปขอดูน้ำจิ้มหน่อยนะคะ
ค่ะ
พี่พี่ค่ะ น้ำจิ้มน่าทานอีกแก้วนี่เอ๊ะคุณพี่น้ำจิ้มทำเองด้วยไหมคะ
เป็นเป็นน้ำน้ำจิ้มของสูตรของทางร้านอะค่ะเป็นเราจะรับมาทั้งหมูยอแล้วก็น้ำจิ้มเลย
ก็คือสูต รุปว่าพี่เขาอะรับมาจากแสแฟรนไชส์ของครูธีเขาจะเป็นสูตรน้ำจิ้มพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย ใครที่เคยทานลูกชิ้นหมูยออบหม้อดินของครูธีนะคะ เจ้านี้คือเจ้าเดียวกันน้ำจิ้มเขาแซ่บค่ะถ้านาดูแล้วน่าจะเคี่ยวน้ำตาลดีมากเลยค่ะหวานน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็เผ็ดนิดๆค่ะ เนี่ย อันนี้น่าจะทำเองอะ แซ่บมาก เดี๋ยวนาไม่กวนพวกพี่เขาดีกว่าเนาะเพราะลูกพี่เขา เอ่อเริ่มมีลูกค้ามาแล้ว คือนาจะบอกว่าถ้าใครอยู่แถวไอ้เอ่อคอนโดลุมพินีคลองหนึ่งอะค่ะ ที่เลยฟิวเจอร์ไปนิดนึง ก็แถวโรงพยาบาลเปาโลนะคะ ว่าไปหาพี่เขาได้ค่ะ ร้านมารุชา ซื้อชาแล้วก็ซื้อเอ่อลูกชิ้นอบหม้อดินค่ะ มันคงรสชาติมันคงคงหอมนะคะ ยังไงอยู่นะไม่รบกวนแล้วนะคะ ยังไง คราวนี้นะขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวคอยดูต่อว่านาจะพาไปที่ไหนกันต่อนะคะ นี่ค่ะแฟรนไชส์ของแท้ค่ะ ว่าต้องครูธีต้องตีตีตาว่าครูธีด้วยหม้อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ไปเลยเหรอ?